สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปลูก อะไรยังไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะดูก่อนว่าจะปลูกอะไรนะแต่ว่าดินเราเนี่ยตอนเนี้ย กำลังแบบน่าปลูกอ่ะเพราะฝนหมดนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเราจะมา ปรับปรุงดินก่อนนะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะปรับปรุงยังไง ขอโทษนะถ้ากล้องมันไวไปก็ ฝนหมดแล้วก็ เราได้ไดหญ้าไปแล้วแล้วก็ หญ้าก็กำลังจะเกิดใหม่แล้วเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวนเพราะว่าเราอยู่ริมถนนนะ ก็ไม่ใช่ถนนใหญ่นะถนนซอยครับ ดูหญ้านะเพื่อนๆ หญ้าเป็นพืชชนิดเดียวที่ไม่ต้องการปุ๋ยไม่ต้องการน้ำแต่เขาจะเขียวมากนี่ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ เราก็ได้ดายหญ้าไปแล้วแต่เขาจะเขียวขึ้นมาเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ เพราะถ้าคลิปยาวมากเพื่อนจะเบื่อแต่ว่า คนทำคลิปก็อยากให้เพื่อนๆได้ประโยชน์นะก็พยายามจะหา สิ่งดีๆมีประโยชน์มาให้นะ อันไหนมีประโยชน์เพื่อนๆก็ไปลองทำนะถ้าไม่มีประโยชน์เพื่อนๆก็ผ่านไปละกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะว่าจะปลูกอะไรดี ตอนนี้เราปรับหน้าดินก่อนแล้วเราก็ ไปหา สิ่งที่เราอยากปลูกมันเหมาะกับหน้านี้มากๆเลยเพราะฝนไม่มีแล้วไม่งั้นถ้าปลูกตอนนี้นะ พวกพืชเถาพวกพืชเลื้อยเนี่ย มันจะตายมันจะเน่าตาย นี่ก็พยายามเตรียมอุปกรณ์นี้พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อว่าอะไรก็ไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อมมันต้องขอโทษจริงๆบางทีเราคิดว่าเราพร้อมแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวปรับหน้านิดนึง ถ้าสับสายขาดก็ต้องซื้อสายใหม่ <laughs> นะ ดูสิดินแข็งมากเลยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่น่าจะงามอ่ะแต่เราจะปรับเขานิดหน่อยกลัวโดนสายมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวนะ ขุดนิดหน่อยเพราะ พืชที่เราจะปลูกเนี่ยรากเขาจะลงไม่ลึก เขาจะอยู่แต่หน้าดิน ปลูกพืชผักมันไม่ยากนะเพื่อนๆอาศัยใส่ใจดูแลหน่อยแค่นั้นเอง มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากถ้าเราเข้าใจนะ ถ้าเราเตรียมอาวุธให้พร้อมนะ ก็คือ ปุ๋ย ดิน ความตั้งใจ เมล็ดพันธุ์ มันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะเพื่อนๆ ตอนนี้เหมาะมากๆเลย ฝนไม่มีทำอะไรก็ดีหมด มีฝนก็ดีเหมือนกันแต่ว่า บางทีดูแลไม่ดีเน่า เอานิดหน่อยพอนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอ้ย พรวนไม่ลึก อาศัยได้ออกกำลังกายด้วย ดินไม่ดีก็เรื่องของเขาเราก็ แก้ไขเอานะเพื่อนๆ เขามีสิทธิ์จะไม่ดีดินจะดีได้ก็เราต้องทำเขา ปลูกอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าคลิปเดินมานะเพื่อนๆทำคนเดียวนะบางที ต้องตรวจคลิปด้วย ไปแล้วเกือบ5 นาทีแล้ว4 นาทีกว่าๆ พรวนดินนะ นี่เป็นสไตล์ของคนซ่อมรถนะเพื่อนๆทุกคนอาจจะมีสไตล์ของตัวเอง ว่า จะออกแนวไหนแต่ก็ หลักๆน่าจะใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆก็คือ ต้องทำให้ดินดีพอสมควรนะเขาถึงจะรอดได้พืชจะรอดได้นะ แต่หญ้านี่ตัวดีเลย ปราบยังไงก็ไม่หมด แต่ช่างเขา ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ถอนเอาละกัน สู้กับมันไม่ไหว แล้วถ้าเขาขึ้นเยอะๆนะ ใช้เครื่องตัดหญ้าจัดการแล้วก็ไปหมักเป็นปุ๋ย ปุ๋ยที่หมักออกมาแล้วนี่เพื่อนๆมองเห็นไหมปุ๋ยหมักพืชสดนะ นี่คือหญ้าพวกนี้ที่เราตัดแล้วไปหมัก หญ้านี่คือทองคำเลยนะเพื่อนๆ เราก็ ดินไม่ดีช่างมันไม่ต้องไปสนใจเราก็มีวิธีของเรานะเพื่อนๆฟางลง ตรงที่เราจะปลูกนะเพื่อนๆ ฟางนี่ซื้อเก็บไว้ จนมันจะเป็นดินแล้วมันเริ่มโดนน้ำฝนมันเริ่มเปื่อยเริ่มอะไรไปนะ พืชที่เราจะปลูกเนี่ยเป็นพืชเลื้อย แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะเพื่อนๆถ้าพูดเร็วไปต้องขอโทษนะขอโทษจริงๆเพราะบางทีมันแก้ไขยาก สไตล์ใครสไตล์มันนะ แต่ว่า เรามีความจริงใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะอยากให้ทุกคนมีความรู้ นี่นะ ฟางลงนะ หญ้าก็จะขึ้นยากนิดหนึ่งแล้วเราก็ เอาดินหมักที่เราหมักไว้นะเพื่อนๆมองเห็นไหม ขอโทษเสียงด้วยนะเพื่อนๆมองเห็นนะเดี๋ยวผมต้อง ขยับออกไปนิดนึง มองเห็นนะดินหมัก ถึงบอกว่าถ้าเรามีเวลาเราก็หมักดินเอาไว้นะเพื่อนๆ เอายังไงดี ในนี้น่าจะ แคบไป แบบนี้ดีกว่านะเพื่อนๆนะ นี่ ก็ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง นี่ดีกว่า เราก็เอาดินหมักนะ ลงไป กะว่าให้เขาพอ เจริญเติบโตให้ลูกให้ผลเราได้นะ แค่นี้น่าจะพอนะเพื่อนๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะปุ๋ยหมักเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆ เราหมักไว้ เราก็ได้ใช้เลยถ้าเราจะใช้ ดินหมักก็เหมือนกัน เราหมักไว้เราจะใช้ก็จะใช้เนี่ยร่วนมากๆเลยเพื่อนๆนะ เราก็เอาปุ๋ยหมัก พืชสด มันไม่มีพิษมีภัยอะไรนะเพราะว่าปุ๋ยหมักเราทำเอง มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษนะถ้าเป็นเคมีนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพื่อนๆอันตรายกับสุขภาพด้วย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ยากนะเพื่อนๆนะ <laughs> ง่ายๆไม่มีอะไรยาก แล้วเราคอยมาดูกันว่าการทำง่ายๆแบบนี้มันจะมีผลดีไหม ตอนนี้ฝนไม่มีแล้ว ถ้าจะมีก็ไม่ใช่หน้าของเขาตกก็จะไม่เยอะไม่ต้องกลัวละ แต่ถ้าหน้าฝนปลูกไม่ได้เพื่อนๆ เน่าหมดตายหมด แค่นี้ก็น่าจะพอนะเดี๋ยวไปดูความลึกก่อนนะ เอาหน่อยดีกว่าหนาหน่อยเพราะว่า หญ้าเขาไม่ทันขึ้นหรอกเจอฟางทับอยู่ เพราะว่าหญ้าเนี่ยเขาต้องอาศัยแสงอาทิตย์ เพื่อการปรุงอาหาร เขาโดนกบเนี้ยเขาจะไม่ขึ้น แล้วเดี๋ยวพอเราลงเมล็ดพันธุ์ผักให้มา ฟางก็จะยุ่ยก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัว เดี๋ยวเราจะกบฟางทับบนอีกทีแต่ตอนนี้ยังไม่กบนะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่กบ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะหลุมสัก2 ต้น 3 ต้นก็ได้เผื่อไว้ เผื่อว่าเขาตายอะไรเงี้ยนะ ผมถึงต้องทำปุ๋ยหมักดินหมักไว้เรื่อยๆไงเพื่อนๆนี่ก็มีทำอยู่นะ ในกระบะนะกระบะผสมปูนนะยังไม่ได้ไปเปิดดูว่ารู้ว่าเป็นไงบ้าง หมักไว้สัก 5-6 วันพอเขาเริ่ม 3-4 วันแรกเขาจะร้อนร้อนแล้วเขาจะเริ่มเย็นพอเย็นปุ๊บก็เก็บใส่กระสอบ ถ้ายังไม่เก็บก็ปล่อยไว้ในนั้น แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเมล็ดพันธุ์ผักมาใส่อาจจะเพาะก่อนหรืออาจจะปลูกทั้งเม็ด จะลองดูว่าระหว่าง เพาะเป็นต้น มาลงกับ วางเป็นเม็ดเดี๋ยวจะทำตรงนี้ที่เอาแบบ2อย่าง เทียบกันนะ ตอนนี้เอา1หลุมไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ง่ายไหมล่ะง่ายเนาะไม่มีอะไรยาก <laughs> เพราะอาวุธเราพร้อมไงเพื่อนๆปุ๋ยหมักเราก็มีดินหมักเราก็มีเนาะ เราก็แค่นี้เองแค่หาเวลามาปลูก แล้วก็เจียดเวลาไปซ่อมรถบ้างแค่นั้นเองว่างเราก็ปลูกไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซ่อมรถ คุมไว้ก่อน เพื่อรักษาความชื้นนะไม่มีอะไร คุมไม่คุมก็ได้แต่คุมไว้หน่อยก็ดี เดี๋ยว นี่ ตอนนี้ลมจะมาด้านนี้แล้วเพื่อนๆลมหนาวถ้าลมร้อนจะมาด้านนี้ พอเริ่มพฤศจิกาธันวาลมจะมาด้านนี้แล้วรู้เลยว่าลมหนาวมา เขาเรียกว่าลมเปลี่ยนทิศนะเพื่อนๆ โอเคไม่มีอะไรแล้ว ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะ ถ้าเราอยากมีสุขภาพดีเราก็ควรจะปลูกผักกินเองอย่างน้อยๆ สุขภาพเราก็จะดีส่วนหนึ่งถึงจะไม่ 100% ก็จริงเราไปซื้อเข้ามาอ้าวมันจำเป็นใช่ไหมเราก็ต้องซื้อแต่ถ้าเรามีเวลาปลูก สมมุติเราซื้อ 100% ถ้าเราปลูกเอง เราก็ไม่ต้องซื้อทั้ง 100% ใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องไปเสียเงินให้หมอนะขอบคุณนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ นั่น12 นาทีแล้ว